เปิดชีวิตเจสันยังย้ายอยู่นอกได้ติดยศบนบ่า สี่เดือนย้ายอยู่นอกได้ติดยศบนบ่า เปิดชีวิตเจสันยังวิวาห์ล่มลบรูปรูปคู่ไม่เหลือแจงชัดหลังลือไม่กลับไทย เรียกว่าตอนนี้ชีวิตที่ออสเตรเลียกำลังไปได้สวย แต่จู่ๆก็ต้องมีประเด็นที่ทำเอานักร้องนักแสดงชื่อดัง อย่างเจสันยังต้องอารมณ์เสียหลังมีข่าวปลอมว่าจะไม่กลับไทยแล้ว เนื่องจากเจ้าตัวได้สานฝันในวัยเด็ก เริ่มต้นอีกเส้นทางใหม่ของชีวิต ด้วยการเข้าบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อที่ผ่านมา เจสันยังก็ได้ใช้พื้นที่ส่วนตัวออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงร่ายยาว หลังมีข่าวลือว่าจะไม่กลับไทยแล้ว ลงในอินสตาแกรม เจสันยัง เขียนระบุว่าได้เห็นมาจากนักข่าวสำนักไหนครับ ช่างไม่มีมารยาทและความรู้ที่แท้จริงเสียเลย เขียนอย่างนั้นได้อย่างไรนั่งเทียนเขียน เอาสนุกเอามันเขียนเพื่อต้องการยอดไลค์ผมไม่เคยพูดเช่นนั้นครับ ผมรักเมืองไทย เมืองไทยคือแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ผมผมจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหมครับ ผมโดนมัดมืออีกแล้วเหมือนเขียนให้ร้อยผม สมัยตอนผมบวชก็เขียนว่า ผมจะบวชตลอดชีวิตยุคแห่งข่าวปลอมยังไง ก็ต้องขอขอบคุณที่แจ้งข่าวมานะครับ ผมก็ทำได้แค่เพียงอธิบายในความจริงณพื้นที่ตรงนี้ของผมฝากช่วยแชร์ความจริงด้วยครับขอบคุณครับ ยังได้เขียนแคปชั่นทิ้งท้ายอีกว่า เห็นข่าวตามเพจปลอมๆแล้วเขียนเหมือนจะดีแต่ก็นะ มั่วได้อีกไม่ใส่ใจข่าวปลอม ต่อต้านข่าวปลอมไม่แชร์ข่าวปลอมบาปนะรู้ยัง ถือเป็นความภาคภูมิใจไม่น้อยสำหรับเจสัน ยัง โดยเป็นการทำงานได้เพียง สี่ เดือนแต่กระนั้น เจ้าตัวก็ได้เลื่อนขั้นแล้วอย่างที่ได้บอกไว้ว่า วันนี้ผมได้เลื่อนขั้นเป็น Senior Protective Services Officer สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ หลังจากได้ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลา สี่ เดือน และได้ถูกรับเลือกเข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มเติม ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติต่างๆ เพื่อยกระดับการปฏิบัติงานในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการต่อต้าน การก่อการร้ายภายในรัฐควีนแลนด์